สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นคลิปแรกของช่องผมนะครับผมจะมาเล่นเกม ROV นั่นเองนะ ผมขอเล่นโหมดคลาสสิกนะ คลาสสิก ไม่ได้เป็นผู้เล่นเก่งอะไรมากนะ ผมขอเล่นอาเลนนะฮะตัวถนัดผม โอเคนะทีมตอนนี้สมดุลแล้วนะ support อะไรไม่เรียบร้อย โอเคผมว่ามอทอนไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่แค่ตอนฝึกผมเล่นมอทอเท่านั้นเอง อะไรอะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
นะ โอเคจงต้อนรับการตายของข้าเลย จงต้อนรับ
ศัตรูจะปรากฏตัวใน5 วินาที
การตายของข้านะ ผมมีสูตรออกของอยู่
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
ไม่มีใครไปป่าเลยอะ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอเคเจอมอทอส
เจ้า
โอเคนี้
ในนามแห่งแสง
First blood.
ยังพูดไม่จบยังพูดไม่จบเหรอ
ที่ไม่มีค่า
เมื่อกี้คนยังเขายังพูดไม่จบเลย
ย่า
Has destroyed a tower. Ultimate.
อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่า
Double kill. Triple kill.
ประหลาดใจละสิ ย่า
ผมว่าเพื่อนอาจจะตายป้อม
Dominating.
วอนหาเรื่องเองนะ
Has destroyed a tower. Double kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
ผมไม่ใช่คนที่เล่นเก่งอะไรมากนะฮะ หรือเปล่า
อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated.
ทำไมเขามาแห่มาทางผมจังอะ
วอนหาเรื่องเองนะ
Double kill.
ผมไปทำอะไรพวกเขาเหรอ
Kill.
ผมพูดตรงไหนเหรอ
Executed. Quad kill.
สิข้า
Your team has destroyed a tower.
ประหลาดใจละสิ
Mega kill.
คนนี้
Nice assist. Dragon and Slayer have
ประหลาดใจ
Nice assisting. An enemy has been defeated.
โอเคผมไปตายละ
Mega kill.
ผมเล่นอาเลนผมต้องตายสักครั้งนะฮะ
Mega kill.
ประหลาดใจละสิ
Mega kill.
โอเค
ประหลาดใจละสิ
Nice assist.
โอ้ยโอ้ยจะตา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 ย
Mega kill. Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
ดู
Your team has destroyed a tower.
ผมจะตาย
Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
โอ้โห
Executed.
ตายก่อน
ทะลวง
ผมตายตายตาย
Mega kill. Mega kill.
ผมตายแน่ผมตายแน่ผมตายแน่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมคงไม่ตาย อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย เพิ่ง4 นาทีเองเหรอ โอเคนะ โอเคนะ ดีใจที่ได้เล่นด้วย โอเค คราวนี้ผมเล่นอาเลเซียนะ ผมยังไม่โอเคผมกดละ โอเคผมจะบอกอย่างหนึ่งเผื่อบางคนเข้าใจผิดนะ ที่จริงมาหลอดมันไม่ได้เป็นแท้งนะ มันเป็น carry แต่แค่ตีไม่โดนเฉยๆเลยถูกตั้งให้เป็นแท้ง แต่ที่จริงควรเป็น carry มากกว่า โอเค
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เมื่อกี้มันตัวอะไร ตัวอะไร
ศัตรูจะปรากฏตัวใน
ตัวอะไรผ่านไป
5 วินาที
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกมา ตัวอะไร เนี่ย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  หายไปแล้ว นี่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 ตัวเนี้ย ตัวอะไร
I can turn anything into a weapon.
เอ็มมันตัว อะไร อ้าว เมื่อกี้ผมเห็นมันชนต่อหน้าต่อตาเลย มันต้องมีสักตัว ผมว่า
Stand down!
ตีป้อมแรงมากนะตอนนี้
Just as
ต้องมี skin เท่านั้นนะ ถ้าไม่มี skin มันไม่บวก damage นะ เดี๋ยวผมให้ดู ดูเนี่ย ตีทีละพัน คิดดู
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมทีละพัน
Ultimate.
ยังเหลือที่ตัว
Kill. Your team has destroyed a tower.
เอามา
Triple kill.
นี่ไหนต้นก็ไม่เว้น หาสลันคิดโน่ไม่ค่อยเจอเลย
Your team has destroyed a tower. Dominating. Double kill. Triple kill. Quad kill. Mega kill.
ผมจะมาตั้ง คิวโลโล รวมๆที่โลโล ทุกคนคอยดู ผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ผมพูดจริงนะ ผมไม่ค่อยเก่ง
Your team has destroyed a tower.
ผมเล่นไม่เก่งเลยอะ พูดจริง
Mega kill.
ผมพูดจริงผมไม่ได้โกหกนะ ผมพูดจริงผมเล่นไม่เก่ง
Nice assisting. Nice assist.
แต่วันนี้ผมไม่ใช่โปรนะ
Mega kill. Mega kill.
ผมเล่นไม่เก่งก็ผมก็ไม่ใช่โปรด้วย ผมแค่ GM
Mega kill.
ไม่ใช่นะหยอกหยอกหยอก ผมหยอกนะ ตอนนี้9 นาทีโอเค เดี๋ยวผมเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วก็จบคลิปเลยนะ โอเค เดี๋ยวเล่นอีกสักตาแล้วกันนะ ผมก็จะจบคลิป เพียงเท่านี้ ผมฆ่าไป20เลยเหรอ เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวผมมา โอเค ผมกลับมาแล้ว ผมว่าในที่ว่าผมกล้ากว่าเพื่อนเลย10 นาทีแล้ว โอเค นะฮะ คลิปนี้ก็ จะจบภายในตานี้นะอ่ะ
การกลับมาของข้า
ถ้าตานี้จบแล้วผมก็จะเลิกเล่นไปเลยฮะ แล้วผมจะไปแคสต่อ
ศัตรูจะปรากฏตัวใน5
ผมจะไปเล่นนะ
วินาที
ไปแคสต่อพรุ่งนี้นะ มีแท่งสียาวๆเขาบอกเลย เดี๋ยวเมื่อกี้
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ผมเห็นนะ ผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นนะ มาดิ เลือด
ชีวิตใดที่ไม่มีค่า
เยอะนักหรอ
ไง ย่า
ผมว่าผมเป็นผู้เล่นกากคนหนึ่งเลยนะ
ไง
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ไม่ ตัวนี้ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
Double kill. Triple kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
One kill.
อดีตเป็นเพียงความฝัน
Your team has destroyed a tower.
ต้องไปต่อ
Mega kill.
ประหลาดใจละสิ อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated.
ออกมาเลย ออกมาเลยไม่งั้นฉันจะฆ่าไม่ได้
ย่า
Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
โอ้ย โอ้ โอ้โห
Mega kill.
เต็มเลย
ประหลาดใจละสิ
มา
Your team has destroyed a tower.
มา มาดิ
Mega kill.
มา
ประหลาดใจละสิ
Mega kill.
มาสิ
An enemy has been defeated.
เป็นรักษา
Nice assist. Double kill.
มาหลอดลาดผมอีกแล้วนะ
Have appeared.
ประหลาดใจละสิ
Mega kill. Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
ไป ชึบ
Mega kill.
ประหลาดใจละสิ
Mega kill.
ประหลาดใจละสิ
Mega kill.
เฮ้ยเฮ้ยวิชากระบี่
วอนหาเรื่องเองนะ
วิชากระบี่วิชากระบี่
Has destroyed a tower.
ชุบ โอ้โห กระบี่ลิคิงฮวง
อยู่ด้วยกันก่อน
มานี่ อยู่ด้วยกันหน่อยอยู่ด้วยกันหน่อยเฮ้ย
หาเรื่องเองนะ
ค่ะค่ะ นั่นไง เอาดูดเลือดไปเลย ดูดเลือดในสำคัญ บอกแล้วผมไม่ทำใช้ดูดเลือดขั้นสูงเด็ดขาด เพราะผมใช้ไม่เป็น แต่แป๊บนึงนะ
เลือกเอา ว่าจะหยุดการต่อสู้ หรือหยุดหายใจ
An enemy has been defeated.
ไม่มีอะไร
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อะไรนี่ลง YouTube ลง YouTube
Your team has destroyed a tower.
ทำคลิป ทำคลิป
ฮ่า อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
ไม่ได้กัดตีป้อมซะหน่อย
เสร็จฉันละ เฮ้ย
มาสิ
Defeated
มาดิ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 
ก่อน
ได้ดูดเลือดมาแล้วแต่ดูดเลือดแค่ กระบอง มันก็ดูดเลือดเหมือนกัน
Quad kill.
ตะโฟขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
Your team has destroyed a
ถึงจะดูดเลือดน้อยมากก็เถอะ
ประหลาดใจละสิ
ไหลเป็นน้ำบอกเลย
Mega kill.
ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ
Your team
โอเคนะโอเคนะคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย